สวัสดีค่ะเพื่อนๆภาษาไทยห้องหนึ่งห้องสองทุกๆคนพบกับดิฉันวาสนานครราชในรายการตามติดชีวิตดาวตกค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสุขบัญญัติส่วนบุคคลของดาวตกดวงไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ
แขกรับเชิญท่านแรก คุณกุ้งช่าอ่าฮา แขกรับเชิญท่านที่สอง คุณชนี ปูปวง
อายเป็นผู้น้อยอายเป็นผู้น้อยบรรจุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเศร้าแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเศร้าแล มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง คุณเกาะเกระกรังจับตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาขับแซงผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
ยัง
เหนื่อย ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วก็ตื่นเช้ามานะคะ ก็ แปรงฟันก่อนแล้วค่อยจะอาบน้ำนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นใครๆไม่ว่าจะเป็นใครๆรักษาเอาไว้เรื่องเหงือกเรื่องฟันหนุ่มสาวนั้นยิ่งขยัน หนุ่มสาวนั้นยิ่งขยันพากันสีฟันแต่เช้าจนค่ำเสียงจมมุมมองว่าสีแล้วมีแหงเสียงจมมุมมองว่าสีแล้วมีแหง
ค่ะก็นี่ก็คืออาหารเช้านะคะ ก็ลูกชิ้นทอด ค่ะก็ถึงช่วงอาหารเย็นแล้วอาหารเย็นวันนี้ ถูกสุขอนามัยแน่นอนค่ะเพราะว่าเส้นสุกมาก สุกจนอืดนะคะ ก็ตอนเย็นเราไม่ต้องกินอะไรมากต้องทานอะไรมากเพราะว่า เราไม่ได้ใช้พลังงาน เอาแค่นี้พอค่ะมันจะไม่ได้จะได้ไม่อ้วนนะคะกินกัน ค่ะก็นี่ก็เล่นเยอะแล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็อากาศเย็นค่ะ ตอนนี้เราก็ต้อง แบบว่าเอาน้ำใส่กระมังเพราะว่าเราจะได้อุ่นนะคะ ก็กระมังก็ไม่ต้องใหญ่เท่าไหร่นะคะแค่นี้ก็พอ อาบน้ำไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะแค่สบู่อันเดียวจบค่ะเชิญค่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะ อาบน้ำแล้วค่ะบ๊ายบาย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ จะ2 ทุ่มก็เป็นช่วงเวลาที่สบายที่สุดของทั้งวันเลยเพราะว่าก็จะได้มานั่งฟังเพลงนั่งเล่นแล้วก็ทำการบ้านนิดหน่อยปกติไม่ได้ทำอย่างนี้นะคะแบบมันจะสอบวันอังคาร <laughs> ก็เลยต้องมาอ่านหนังสือแต่ที่จริงก็จะเล่นเฟซอยู่ ช่วงถ้าทำการบ้านจริงๆก็จะประมาณ4 ทุ่มนะคะแต่วันนี้ก็เป็นวันที่แบบไม่มีอะไรทำสบายๆอยู่แล้วก็เลยเล่นทั้งวันแล้ววันนี้ก็มีสาระบ้างค่ะอ่านหนังสือกัน ค่ะก็ตอนนี้เวลาประมาณ 21 นาฬิกานะคะ
พักสายตาเถอะนะ
ก็ได้เวลานอนแล้ว
คนดี
แค่นี้ก็ง่วงแล้ว
หลับลงตรงนี้
นอนก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้ว
ที่ที่มีแต่เราสองคน
สำหรับวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวตกของเราก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในงานต่อไปค่ะ ดิฉันขอตัวลาไปสู่กันนะคะ สวัสดีค่ะ
ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน สับสนหลายความ บางเวลาต้องการ